เอาละครับก่อนที่จะรับชมคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก่อนรับชมคลิปเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่ง ให้ปรับเป็นทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมนะเพื่อให้มัน แจ้งเตือนทุกคนนะนี่มีคลิปเต็มไปหมดเลย ทุกคนสามารถไปย้อนดูได้แล้วก็มี playlist นะฮะ เรามี playlist ให้ทุกคนเข้าไปรับชมได้นะฮะ ลืม ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเจอกัน
เอาละครับท่านผู้ชมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับช่อง Nolsyln อีกนะครับผมอ่ะวันนี้ผมมี อะไรมาแชร์กันนะครับผมจะมาแชร์ map ใน Roblox ที่ผมเคยเล่นมาทั้งหมดเนาะว่า map ไหนอ่ะน่าถ่ายรูปน่าเอาไปทำหน้าปกแล้วก็น่าเอาไปสามารถเอาไปเป็นฉากถ่ายหนังได้นะครับผมอ่ะ นะครับผมก็จะมาแนะนำเนาะเผื่อใครอยากจะอะไรวะเผื่อใครอยากจะทำอะอยากจะถ่ายหนังเนี่ย เออเป็นฉากหนังเนี่ย ก็โอเคนะเป็นฉากหนังฉากหน้าปกเนี่ย เล่นกับเพื่อนสบายๆอย่างเงี้ยผมถ่ายรูปประมาณนี้ก็ได้นะฮะ ผมจะมีอยู่ห้าอันดับนะครับท่านผู้ชมนะห้าอันดับเนาะเออ โอเคผมเราไม่พูดพร่ำเพลงเราไปอันดับแรกกันดีกว่าไม่ต้องไปไหนฮะอยู่แบบนี้แหละครับผมมีชื่อว่า map เกาะนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ขวาบนเห็นไหมนี่นะครับผม map นี้ เป็น map ที่ค่อนข้างโอเคนะสำหรับผมเนาะเป็น map ที่สวยในก็ในระดับหนึ่งเนาะแล้วก็ผมชอบ map ตรงที่มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรวะ โมเดลเขาเรียกว่าแอนิเมชันเออแอนิเมชันในการนั่งการนอนนะฮะเนี่ยเห็นปะ เห็นปะ เออค่อนข้างเฟี้ยวนะเห็นปะเราสามารถแบบเอามาเป็นฉากถ่ายหนังได้นะค่อนข้างเฟี้ยวในระดับหนึ่งเลยเนาะแล้วก็ เป็น map ที่ ไม่ค่อยมีคนเล่นเลยเนาะทำไมไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวนี้คนเขาไม่ค่อยชอบเล่น map แบบนี้เลยเหรอหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจนะเห็นปะ ค่อนข้างโอเคเลยนะเห็นปะ เห็นไหมทุกคน ทุกอย่างที่แทบจะมีแอนิเมชันหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นที่นั่งอะไรก็ตามเนาะเหมือนคลิปที่ผมเพิ่งทำไปนะฮะไอเพลงนั่นอะ ชื่อเพลงอะไรเดี๋ยวผมขึ้นขึ้นขึ้นคลิปดีกว่าขึ้นคลิปอะซ้ายบนนะโอเคครับผมขึ้นเลยนะเห็นไหมครับ ทุกคนเห็นวิวปะ นี่คือสุดยอดนะเอาไว้ถ่ายรูปได้สบายนะดูดิยิ่งตอนกลางคืนต้องรอตอนกลางคืนนะ เห็นปะ ทุกอย่างมันมีอยู่เลย เกิดบั๊กนะ <laughs> เห็นปะ แล้วก็สามารถนอนได้นะเห็นปะค่อนข้างโอเคเลยนะ เนี่ยทุกอย่างมันแทบจะมีแอนิเมชันเลยนะฮะ แม้ตรงเคาน์เตอร์ก็ยังมีฮะ เห็นปะครับ <laughs> โอ้ยทุกอย่างมันมีแอนิเมชันเลยทุกคนแบบเอามาแบบถ่ายหนังสนุกสนุกได้นะเห็นปะ สบายสบายนะค่อนข้างโอเคเลยเนาะเป็นแบบพักผ่อนที่ดีในระดับหนึ่งเลยเนาะ ก็เห็นปะเห็นตอนแรกมันยังไม่มีเลยนะแต่เขาอัปเดตมาแล้วทุกคนเห็นปะตรงนั้นอะ เออ ผมจะพาไปดูนะ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะยาวหน่อยนะทุกคนเออ เห็นป่ะทุกคนมันเหมือนแบบ แม่งสวยมันดูโอเคอะ เห็นป่ะ สุดยอดจริงฮะแบบนี้ อันดับห้านะฮะให้อันดับห้าเลย ผมตัดไปอีกทีตอนที่ผมไปถึงแล้วนะโอเคนะเจอกันครับ ทุกคนตอนนี้เราก็ว่ายมาถึงแล้วนะเออกว่าจะถึงนะฮะค่อนข้างนานเลยทีเดียว อันนี้ผมไม่เคยมาเหมือนกันเนาะ อ๋อคนไทยฮะเป็นแบบคนไทยเนาะแบบนี้ เย็ดเค อันนี้ผมไม่เคยมานะโซนนี้ไม่รู้จะมีแอนิเมชันหรือเปล่านะ ตรงนี้ยังไม่มีแอนิเมชันเนาะเขาน่าจะกำลังอยู่ในช่วงกำลังทำนะ ดูดิ ทุกคนคิดว่าไงวะ อ๋ออันนี้อันนี้อยู่ในช่วงกำลังทำนะฮะ โอเคผมมาอยู่ในช่วงกำลังทำนะ และข่าวตรงนั้นนะผมคิดว่าคนสร้างน่าจะมีแรงมันแรงบันดาลใจมาจากเขาตาปูนะทุกคนรู้จักปะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูขวาบนเห็นไหมน่าจะใช่นะน่าจะได้แรงมาจากเขาตาปูนะ เออ ผมจะลองขึ้นไปสำรวจดูเนาะ ไอ้คลิปนี้กูมาทำอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย หล่นนี่หล่นปะเนี่ย มีแอปพลิเคชันเล็กน้อยฮะออบบี้เล็กน้อยโอเคฮะ ผมคิดว่าโอเคมากเลยนะ เนี่ยเห็นป่ะทุกคน เหมาะกันมาถ่ายรูปเนาะมาทำแบบทำวิดีโอก็ได้เนี่ย สบายเลย เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมครับ เยสมีหมวกก็ด้วยโคตรเท่อะ เห็นไหมครับทุกคนผมคิดว่าค่อนข้างโอเคแล้วนะแบบนี้ผมให้อันดับที่ห้าเลย เออ จริงๆน่าจะอันดับอันดับที่สี่นะ <laughs> ไม่เป็นไรอัดก่อน โอเคผม อันนี้ผมให้เป็นอันดับที่อันนี้ดีกว่าอันดับที่สามนะอันดับที่สามนะต้องให้เลยจริงค่อนข้างโอเคเลยนะแบบนี้ โอเคเราไปดูแมปต่อไปดีกว่าครับผมเจอกันโอเคครับผมแล้วก็มาอยู่ที่แมป ต่อไปนะฮะก็คือแมปที่ชื่อว่า Kramlife นั่นเองนะฮะที่ผมคิดว่าน่าจะเอามาถ่ายรูปแล้วก็สามารถเอามาถ่ายหนังได้แบบสบายๆได้นะแบบหนังไทยไงทุกคนเห็นปะ จะมีความเป็นไทยเลยนะเห็นปะ บ้านยกสูงเงี้ยบ้านทรงไทยฮะไม่ทรงไทยดิเขาเรียกว่าบ้านยกสูงปกตินะอย่าเชื่อผมเยอะจริง เห็นไหมครับ ถ้ามาถ่ายหนังแล้วก็มาถ่ายรูปมันจะโอเคนะเห็นปะ ถ้าคนที่ชอบความเป็นไทยอะเนาะและมะม่วงน่าจะกินได้นะ มะม่วงกินไม่ได้ปะไอ้เหี้ยอ๋อกินได้มะมะม่วงกินได้นะ กูทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs> โอเคเห็นป่ะทุกคนไม่เห็นป่ะ เปิดได้ด้วยเพิ่งรู้เนี่ย โอเคแล้วผมเห็นปะ เนี่ย ความเป็นไทยเลยฮะค่อนข้างโอเคเนาะ ความเป็นไทยฮะน่ามาถ่ายรูปจริงๆเห็นปะ น่ามาทำหนังได้เลยอะ เนี่ยทำหนังได้สบายด้วยเห็นปะ ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งเลยนะ สำหรับเกมนี้นะฮะ แต่แอนิเมชันอาจจะไม่ค่อยมีก็ถือว่าผมก็ถือว่าก็ถือว่าให้ผ่านนะด้วยด้วยเรื่องของบรรยากาศนะเออ เนี่ยความบ้านๆแหละไทยๆเลยอะ ค่อนข้างเฟี้ยวนะทุกคน แล้วก็จะมีแบบโรงแรมตรงโน้นฮะฝั่งโน้น โรงแรมพวกโรงแรมฮะแล้วก็พวกปั๊มน้ำมือปั๊มน้ำมันนะฮะ เอามาถ่ายหนังแล้วสบายแบบหนังชาวบ้านเงี้ยแล้วก็เอามาถ่ายรูปเงี้ย ถือว่าผมก็โอเคนะ ผมถ้าเป็นผมผมจะให้อันดับที่ อันดับที่เท่าไหร่ดีวะ เดี๋ยวผมค่อยมาจัดอันดับอีกทีแล้วกันโอเคนะเจอกันครับผมแมปต่อไปเจอกัน โอเคครับผมทุกคนนะก็ map ต่อไปนะครับผม map นี้ผมคิดว่าค่อนข้างที่แบบ เป็น map ของคนไทยอีก map หนึ่งที่สวยมากๆนะฮะ ในความคิดผมเนี่ยโคตรสวยทุกคนดูดิ ความเป็นญี่ปุ่นนะฮะ ค่อนข้างโอเคเลยนะ ทำแล้วมีแอนิเมชันด้วยทุกคนเห็นปะ ทุกอย่างมีแอนิเมชันในเกมเนี้ย เป็น map ค่อนข้างที่โรแมนติกนะฮะ อือหือ ฝีมือคนไทยนี่ไม่ธรรมดา เดี๋ยวผมจะพาดูสำรวจรอบๆนะ ผมก็เคยมาแล้วนะแบบหนึ่ง ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะฮะแบบนี้ บอกเลยว่า <laughs> มึงมึงเข้ามามึงมาถ่ายรูปสบายเลยเนี่ย ทำหน้าปกได้นะฮะค่อนข้างโอเคเลยทำหนึ่งทำหนังได้หมดอะ แล้วก็จะมีพระ ใครวะเจ้าของแมปหรือเปล่าน่าจะเป็นเจ้าของแมปตั้งอยู่ข้างในนะฮะ ทุกคน ค่อนข้างเฟี้ยวนะแล้วก็มีน้ำตกเงี้ยเห็นปะ น้ำก็ลงได้นะฮะ โอ้โหเป็นแบบ เพี้ยวในระดับหนึ่งเลยเนาะสำหรับแบบนี้นะ โอ้ ไม่ธรรมดานะ มาต่อไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอสำรวจให้หมดก่อนนะ ทุกอย่างเป็นแอนิเมชันจริงๆนะฮะ เฟี้ยวเกินว่ะแบบนี้ เห็นป่ะทุกคน ความโรแมนติกนี่คือร้อยเปอร์เซ็นต์นะเกมนี้ map นี้ โอเคครับผม ยอดจริง map นี้ สวยมากๆเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู map ต่อไปกันเลยดีกว่าเจอกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมนะแล้วก็มาอยู่ใน map ต่อไปนะผมใน Roblox เนาะก็คือมันชื่อว่า ทานากาวะ อินาริชิรินหรือเปล่าน่าจะใช่นะฮะเดี๋ยวผมทิ้ง description ไว้ให้เนาะเข้าไปดู ก็จะเป็น map สไตล์ญี่ปุ่นนะฮะเห็นภาพนี่เริ่มมาจะมีโทริอินะเห็นปะถ้าทุกคนเห็นโทริอิตรงนั้นนะค่อนข้างสวยเลยนะ แบบนี้ก็คนเล่นก็พอไม่เยอะมากเท่าไหร่ไม่ได้เยอะจนถึงขั้นแบบนั้นนะเห็นปะ นั่นแหละครับ แล้วผมจะพาไปดูสำรวจเนาะว่า map มันน่าถ่ายรูป ขนาดไหนฮะน่าแบบน่าดึงดูดตาดูดใจฮะเป็นฉากที่ค่อนข้างสวยงามเห็นปะ ความเป็นญี่ปุ่นแท้ๆเห็นปะ ค่อนข้างโอเคนะ map เห็นปะครับ ทำมาได้แบบ สวยงามมากนะสำหรับ map นี้นะ เออ เห็นปะครับ แม่นั่งได้ด้วย นี่ก็เฟี้ยวอยู่นะใช้ได้อยู่นะแบบนี้ เอามาเป็นแบบ ฉากถ่ายหนังก็ได้นะเนี่ย มีโอกาสนะถ้ามีโอกาสผมจะมานะเห็นปะครับ แมปอาจจะไม่ได้ใหญ่จนถึงขั้นแบบว่าอะไรมากมายนะฮะ แต่ผมขอใช้ว่า พอสมควรใช้ได้อยู่นะสำหรับแบบนี้นะ ถือว่าโอเคเลยนะ เห็นปะ โคตรโอเคนะทุกคน ไง โคตรเท่อะแบบเนี้ย สวยงามมากนะ ค่อนข้างโอเคเลยเนาะ เดี๋ยวผมไปดูโทริอินะฮะ เห็นไหม แมป ค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะแบบนี้มีเพื่อนตามมาด้วยนะ โอ้โห ความสมจริงนี่คือแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะผมจะซูมให้นะ ซูมได้แค่นี้ว่ะทุกคน ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะแบบเนี้ย แล้วลองมองตรงนี้ไปตรงโน้นฮะ จะเหมือนเกาะ เห็นปะ เหมือนเกาะมากๆเลยฮะ ค่อนข้างโอเคนะแบบนี้ใช้ได้ฮะงั้นเราดูแมปต่อไปดีกว่านะ เจอกันกับวัยรุ่นนี่มีแผงตะเกียงด้วยนะแบบนี้ โอเคเจอกันครับแมปต่อไป โอเคครับผมท่านผู้ชมนะแล้วก็มา map ต่อไปนะฮะ map ที่ชื่อว่า map ที่ชื่อว่า Mist นั่นเองนะฮะ ก็เป็น map สไตล์แบบอะไรว่า สไตล์อะไรวะสไตล์หนังจีนงี้ป่ะหรือเปล่าวะหนังจีนหนังเกาหลีเงี้ย แล้วสมัยก่อนนะ ค่อนข้างสวยไหมทุกคนคิดว่าสวยป่ะเนี่ยที่ท่องเที่ยวชั้นดีแล้วเนี่ย <laughs> ถ้ามีบนโลกอะนะน่าจะมีแหละไม่งั้นเขาคงไม่มีแรงบันดาลใจมาสร้างเนาะจริงป่ะ เนี่ยผมก็จะมีน้ำด้วยนะน้ำตกฮะถ้าลงไปตายป่ะวะ ไม่ตายนะฮะ ไม่ตายแต่ขึ้นไม่ได้นะท่านผู้ชมแล้วขึ้นได้ปะ เราสามารถว่ายน้ำขึ้นไปได้ปะ เราไม่สามารถว่ายน้ำขึ้นไปได้นะทุกคน เอ้ยได้ว่ะ เย้เค ว่ายน้ำขึ้นมาได้นะ เนี่ยทุกคนเห็นปะ วิวอะไรต่างๆนี่ โอ้โห สุดยอดฮะ สุดสายตานะเห็นปะ สุดสายตาจริงๆฮะ เห็นปะ มองไม่เห็นเลยฮะ มีแต่หมอกนะ ทะเลหมอกวะเนี่ย หมอกหรือควันวะ ผมจะพาเดินให้ดูสุด ดูให้สุดนะ นี่ก็เป็นแบบ รูปปั้นนะ องคลึงองคลักษ์อะไรก็ต่างๆเข้าไปฮะ เห็นปะครับ เย็ดเค มีต่ออีกเนี่ย น่าจะเป็นจุดสูงสุดแล้วนะตรงนั้น โอ้โห เป็นไงครับทุกคน ค่อนข้างสวยเลยเนาะแบบนี้ ชัดเจนนะ แจ่มแจ๋ว สุดยอดนะแบบนี้ อือหือ โอเคครับผม เราไปดูแมปต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม เจอกันครับผมไปรุ่น เอาละครับท่านผู้ชมนะก็มาแล้วอีกแบบหนึ่งฮะ เอ้ยมีคนมาต้อนรับเจ้าบ้าน แมปนี้มีชื่อว่าไทยไรไรฟิลส์นะฮะ ก็จะเป็นแมปท้องนานะฮะ เห็นปะ แมปท้องนาเลยเนาะ บ้านๆหน่อยฮะ ถ้ามีแบบต่อเติมต้นต้นไม้บ้านสักหน่อยที่ผมว่าโอเคมากๆเลยเนาะ แต่แค่นี้ก็ได้แบบก็โอเคแล้วเนาะ สุดสายตาแล้วเนี่ย เห็นปะ มันดูโล่งๆนะ มันดูแบบ สบายๆแล้วเนี่ย แสงสว่างก็ ไม่ได้สว่างจนถึงขั้นแบบน่ากลัวนะ เอ้ยไม่ได้สว่างจนถึงว่าภาพมันแตกนะ สว่างในระดับที่โอเคเลยเนาะ และนี่ก็มีเล้าไก่อะ เห็นปะ ทุกอย่างแม่งเอามาทำละเนี่ย ถ้าฉากแบบนี้เอามาทำแบบไทยบ้านได้นะเนี่ย เนี่ย ทุ่งหญ้า เอ้ย ทุ่งข้าวพูดผิดนะ ทุ่งข้าวเนี่ย ทุ่งข้าวทุ่งหญ้าต่างๆนะ ค่อนข้างสวยในระดับหนึ่งเลยเนาะ แล้วดู แล้วดูเงาน้ำมาดูเงาน้ำ สะท้อนกับแสงตัวทบนี่โคตรสมจริงนะ ดูดิ ผมคิดว่าโอเคมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูในบ้านนะทุกคน มันจะเป็นยังไงวะ เนี่ยนั่งได้ทุกที่เห็นปะ แต่ผมลองลองขึ้นไปดูบนบ้านก่อนวะ โอ้โห ก็เป็นแบบไทยๆนะ เออ สไตล์ไทยๆนะ เห็นปะ โอเคมากเลยครับแบบนี้ เห็นไหมครับ แม็กก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะอาจจะมีแค่นี้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ โอเคครับผม เราไปแมปต่อไปดีกว่านะฮะ แมปคนไทยก็สร้างได้ใช้ได้เหมือนกันเนาะ เออ ฝีมือคนไทยนะครับผม เจอกันแมปต่อไปครับผม
โอเคครับผมก็นะ มาถึงช่วงสรุปผลแล้วนะผม ผมจะมาตัดอันดับ เท่าที่ผมคิดว่าในในความคิดผมนะ เฉพาะในความคิดผมนะ ผมคิดว่า จัดตามความคิดผมเลยว่า อันไหนอยู่อันดับ อันดับสุดท้ายแล้วก็อันไหนอยู่อันดับหนึ่งเลยเนาะ จากห้าเหลือจากห้าผมเพิ่มมาหกเลยนะทุกคน <laughs> ฉะนั้นนะครับ ก็ map แรกที่ผมให้เป็นอันดับที่หกนะครับ ก็คือ map ที่ชื่อว่า The Right Field นะครับผมเนาะไอ้ map นี้ผมให้อันดับที่หกเลยเนาะเพราะว่า เอ่อเขาเรียกว่า ถ้าใช้จริงอาจจะแบบมันน้อยเกินไปฮะ แต่ว่ามันก็ใช้ได้นะ แต่ว่าสำหรับผมก็อาจจะ ผมแม่งสายถ่ายหนังไง ก็เลยอาจจะน้อยๆหน่อยนะครับผมนะท่านผู้ชมนะ เออ โอเคผมต่อไปอันดับที่ห้าเนาะ อันดับที่ห้าผมให้เป็น ทางด้านของ The Mist นะครับผมนะ เพราะว่าอ่าความที่มันแบบเออยอมรับว่าภาพมันสวยจริง ฉากสวยจริง แต่สำหรับผมนะ มัน มันดูยังไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะฮะ มันยังยังดูโล่งๆอยู่ฮะ มันก็แค่มีรูปมันมีรูปปั้นนะ แต่สำหรับบางคนก็จะชอบนะ เอามามาใช้ถ่ายวิวประมาณนี้ได้ location ต่างๆนะฮะ ก็ผมเลยจัดไปอยู่อันดับที่ห้าสำหรับผมนะ ต่อไปนะฮะ อันดับที่สี่ผมให้เป็น Kramlife แล้วกันนะ เออ ก็สำหรับเกมนี้เป็นเกมคนไทยเนาะ เออสำหรับผมก็ใช้ได้นะระดับหนึ่งเลยนะ Kramlife เนี่ย เพราะว่าความกว้างของ map เนาะ ความกว้างของ map แล้วก็ ความแบบความสมจริงนะ ผมอันนี้ผมจะไม่เอา gameplay มา ผมไม่เอาเรื่อง gameplay เลยนะ ผมจะเอาแค่เรื่องแต่ว่า showcase นะครับผมเอาไม่ผมไม่เกี่ยว gameplay ผมตัด gameplay ออกเลย ผมจะเอาแค่บรรยากาศของ feel ตอนนั้นนะฮะ ผมให้เป็น Kramlife อันดับสี่เลยเนาะ เพราะว่าความเป็นชนบทความเป็นชุมชนนะฮะ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะฮะ เออ ต่อไปครับผมอันดับที่สามผมให้เป็นทางด้านของ เอาละครับ อันดับสามผมให้เป็นทางด้านของวัดไดโกจินะครับผม ก็ทางด้านของ map นี้ก็ ความอ่าความสวยก็ใช้ได้นะ ค่อนข้างใช้ได้ในระดับหนึ่งนะผมค่อนข้างชอบนะ อันดับสามเนี่ย เออ แล้วก็อะไรว่า ความที่มันว่าความเป็นสีเนาะความเป็นสีชมพูที่เขาสร้างน่าจะแบบว่าให้มันเป็นฉากเป็น location แนวซากุระเนาะเท่าที่ผม คิดนะ แล้วก็ส่วนฉากตรงมานั่งเนี่ย มันก็โอเคแหละ แต่ผมคิดว่ามันยังสู้ไอ้พวกสองอันดับแรกไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ โอเคครับผม ประมาณนี้ เราไปดู อันดับไปนะ อันดับสองเลยเนี่ย ผมให้ทางด้านของ map เกาะนะครับผม อืม เป็น map ที่อ่า ผมใช้ถ่ายหนัง ใช้ถ่ายหนังแล้วก็ใช้เล่นแบบเล่นแบบถ่าย location ต่างๆที่ค่อนข้างบ่อยมากๆเลยเนาะ แต่บางคลิป แต่ map นี้ได้ลงแค่คลิปเดียวเนาะ คือ map เพลงเพลงอะเนาะ เออ เป็น map ที่แอนิเมชันค่อนข้างโอเคเลยเนาะ ผมค่อนชอบผมค่อนข้างชอบแอนิเมชันของเขาเนาะ แล้วก็
ความเป็นไทยอ่ะ ความเป็นแบบเขาเอาใส่ความเป็นไทยมาเนาะ ค่อนข้างโอเคเนาะ ตรงเกาะเป็นที่มันเป็นเกาะที่ผมเกาะตาปูมั้ง <laughs> หรือว่าเขาก็ใช้แรงบันดาลใจอื่นในการสร้างมาแล้วมันเป็นเกาะแบบนั้นอาจจะแบบมีหลายๆเกาะอย่างเงี้ยครับผม ประมาณนั้นเนาะ เออ ต่อไปอันดับหนึ่งนะฮะ ก็ไม่มีเกมไหนนะ ก็คือ มัน <laughs> มันชื่อญี่ปุ่นอ่ะ ผมขอไม่อ่านได้ปะ เออ นั่นแหละ เกมนี้ผมขึ้นให้ เกมนี้แหละ เป็นเกมที่ โอ้โห ผมคิดว่า เท่าที่ผมเล่นมา ผมคิดว่าเกมเนี้ย ภาพสวยมาก สวยมากๆด้วย ชัดเจนนะ ความชัดเจนของภาพนี่คือสุดยอดนะเกมนี้ แล้วก็เป็นฉากที่วิวค่อนข้างสวยนะ ถึงมันจะขนาดของแบบมันจะเล็ก เล็ก เล็กในระดับ เล็ก ค่อนข้างเล็กอะเนาะ ผมคิดว่าถ้าเป็นแนวการถ่ายภาพยนตร์สำหรับผมเนาะ การแนวถ่ายภาพยนตร์ การแบบมาท่องเที่ยว สไตล์ท่องเที่ยวแบบถ่ายคลิปท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่อนข้างโอเคนะสำหรับใน Roblox เกมนี้นะครับผม อืม ถือว่าใช้ได้เลยเนาะ ก็เนี่ยครับเป็นการจัดอันดับของผมนะ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าอันไหน อ่า ท่านผู้ชมชอบอันไหนก็แล้วแต่นะครับผม อันนี้ผมจัดอันดับโดยเฉพาะของผมนะ ประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีกันเท่านี้ครับผม นี่ผมมาแชร์ ประสบการณ์ที่ผมเคยเล่นมานะครับผม เจอกันครับผม บ๊ายบาย see you bro.